อืม เฮลโลทุกคนตอนนี้เราอยู่ตลาดกลางคืนสีหอมพอดีเราเห็นเอ้ยตุ๊กตาเรากินกุ้งเต้นนี่ เราก็ยากทั้งตัวเขาก็เลยนำมามามาเบิ่งกันจากห้านใดบ่เอ้ยตุ๊กตากินแต่เอาห้านใดก็ได้เนาะไป มาตามรีวิวมาถือห้านห้านเดียวกับไอ้ตุ๊กตามากุ้งโคโยตี้
ແລ້ວແມ່ເພິ່ນກໍຖາມວ່າມັກເຜັດລະດັບໃດ ເຮົາວ່າເອົາທຳມະດາທຳມະດາ ເພາະເຮົາກິນເຜັດໄດ້ບໍ່ຫຼາຍຊີ້ນະ ອ່າ ແລະທີ່ສຳຄັນຄືຮ້ານເພິ່ນນີ້ເພິ່ນໃສ່ແປ້ງນົວໜ້ອຍ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍ ຢາກຮູ້ບໍ່ເຫດຜົນທີ່ບໍ່ໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍຍ້ອນຫຍັງ ມາຟັງກັນ.
อันบ่ให้นั่นเด้ประหยัด
ประหยัด บ่แม่นบ่บ่แม่นว่าสุขภาพใดแต่ว่าประหยัด
ประหยัด ตืมให้เด้อลูกเด้อ
เออ โดยครับใจ
ตืมให้หลายกับบ่แซ่บต้องตืมหน่อยนึงเพราะว่าเป็น ห้าสิบลูก
ห้าสิบพันกีบ
คนก็งามเงินก็งามแล้วลูกเนาะ
ห้าสิบพันกีบ วันนี้ โอ้ยมันยังเต้นอยู่เลย อุ้ยอุ้ย กุ้งโคโยตี้หรือว่ากุ้งเต้นนะมาตามรีวิวตุ๊กตาเลยตุ๊กตา คิวที่ โอ้ยยังเต้นแหงเลยอุ้ยเต้นเต้นเต้นลูกค่อยๆเด้อ โอ้ยกุ้งเต้นกุ้งใจบูดูบูดูนะ อือหือ อืม อืม เฮ้ยแซ่บแซ่บไม่บัดนะ โอ้ยเต้นออกละ กุ้งเต้นอืม อือหือ แซ่บน้ำมันตำหลายๆได้อยู่สีหอม กระต่างคือสีหอมซ้อนมีเลย ทานกุ้งโคโยตี้นะทุกคนนะขอโตวกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย.